ค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เราก็มาแนะนำให้ชมกับ Toyota Mighty X นะคะ รถกระบะบ้านๆนะคะ รถกระบะมือสองสภาพดีค่ะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถบ้านขนาดแท้เลยค่ะคันนี้นะคะ Toyota Mighty X ค่ะ รถยนต์ปี เก้าเจ็ด พวงมาลัย Power เครื่องดี คัสซีสวย แอร์เย็น ภาษีพรบปี หกหก นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ธรรมดาค่ะ ขับขี่ได้ปกติเลยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ ขับดีนะคะ ทุกท่านก็คือใช้งานได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายนะคะ เรือนไมล์นี่ขึ้นครบสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์ความร้อนหรือว่าน้ำมันนะคะ ขึ้นครบๆเลยค่ะ คานหน้าก็เดิมๆสวยๆนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซล ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่ตะคำเอนท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ติดต่อผู้ขายสายตรงไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ จะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติม หรือต้องการจะเดินทางไปดูนะคะ สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ